กราบสวัสดีครับ ผม นายฉัตรนพวัฒน์วีรศักดิ์ประธานกลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใส ก็ยินดีต้อนรับ คณะสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นนะครับที่มาเยี่ยมเยือนกลุ่มเกษตรกรทำนาตำบลกุดน้ำใส กลุ่มเกษตรกรทำนาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลกุดน้ำใสนะครับก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2545 นับถึงปัจจุบันตั้งมาแล้วได้ 22 ปี เป็นกลุ่มเกษตรกรนิติบุคคล ทะเบียนขก 180/2545 ปัจจุบัน มีสมาชิก 160 ท่าน มีทุนเรือนหุ้น 5 ล้าน วงเงินกู้ยืมค้ำประกัน 17,200,000 บาท ความเป็นมาของกลุ่มนั้นนะครับเกิดจากที่ กลุ่มเกษตรกร ไม่มีกลุ่มเกษตรกรในระดับพื้นที่นะครับปัญหาดินเสื่อมโทรม ไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่มีคุณภาพใช้ปลูก ก็เลยมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ ประกอบอาชีพกสิกรรมทำนาปลูกข้าว ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรแห่งนี้ นะครับ ทำนาปลูกข้าว3มาตรฐาน คือ 1 มาตรฐาน GAP เกณฑ์นาแปลงใหญ่ นะครับมีสมาชิก56รายพื้นที่ทำนา700ไร่ผลผลิต350เมตริกตัน นะครับผลผลิตนาแปลงใหญ่เราก็ ขายได้ประมาณ เฉลี่ยแล้วตันละ 15,000 บาท ผลิตภัณฑ์ตัวที่2นะครับสมาชิก17ราย ทำข้าวอินทรีย์มาตรฐานมกส 9,000 นะครับพื้นที่117ไร่ผลผลิต115ตัน นะครับขายผลผลิตได้ เฉลี่ยตันละ 20,000 บาทนะครับข้าวอินทรีย์ ตัวที่3ครับ ผลิตภัณฑ์ GAP Seed นะครับทำข้าวเมล็ดพันธุ์ มีสมาชิก ทำ56รายพื้นที่669ไร่ ผลผลิต380ตัน นะครับมีสัญญา ส่งมอบให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น นะครับปีละ20ตันนะครับโดยสมข.ขอนแก่นรับซื้อใน ตันละ 17,000 ถึง 20,000 บาทนะครับก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร การสร้างคุณประโยชน์กับชุมชน